บรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2515 ขณะนั้นทรงเจริญพระชนมายุ 20 พรรษา นับเป็นกระบวนการสืบราชสันติวงศ์ที่ชัดเจนตามกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบสันติวงศ์พุทธศักราช 2467
สำหรับการศึกษานะคะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเริ่มการศึกษาที่โรงเรียนจิตรลดาค่ะแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาต่อในระดับประถมศึกษาที่โรงเรียน Kingsmead แคว้นซักเซ็กซ์นะคะและศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียน มิลฟิลด์แคว้นซอมเมอร์เซตสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรค่ะหลังจากนั้นก็ได้ศึกษาต่อวิชาทหารที่โรงเรียนคิงนครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียและทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาอักษรศาสตร์ด้านการทหารจากมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์เครือรัฐออสเตรเลียค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะทรงมีพระราชปฏิสันถาน กับผู้ที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จนะคะแล้วก็มาเข้าร่วมงานในงานสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ซึ่งรัฐบาลได้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะคะสำหรับงานเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ แล้วก็รัฐบาลเองก็ได้มีการจัด ทำโครงการ
สนับสนุนนะครับเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเพื่อที่จะสืบสานรักษาและต่อยอด โดยโครงการนะครับจริงๆแล้วมีเป็นพันโครงการพระราชดำรินะครับแต่ว่ารัฐบาลเองได้มีการคัดเลือกมา 10 โครงการเพื่อที่จะ สืบสานรักษาและต่อยอดต่อไปนะครับอย่างเช่นโครงการยกระดับสวนสาธารณะบึงหนองบอนและ Pocket Park 72 แห่ง โครงการ 72 ล้านต้นพลิกฟื้นผืนป่าโครงการแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ไขปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ 72 แห่ง โครงการ 10 คลองสวยน้ำใสคนไทยมีสุข โครงการพัฒนา 72 สายน้ำอย่างยั่งยืนดำเนินการขุดลอกคลองและอ่างเก็บน้ำ 72 แห่ง โครงการยกระดับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชโรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลชัยพัฒน์และหน่วยบริการปฐมภูมิ 72 แห่ง โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย โครงการบริจาคโลหิต 10 ล้านซีซี โครงการจัดหากายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการ 72,000 ชุด และโครงการหลอมรวมใจมอบน้ำใสสะอาดให้โรงเรียนนะครับ ซึ่งทั้ง 10 โครงการนั้นแยกได้ว่าเป็นโครงการสำหรับป่า น้ำ และคนครับ
ในห้วงของ งานเฉลิมพระเกียรติ ในโอกาสสำคัญปีนี้นะคะเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นะคะ รัฐบาลแล้วก็ภาคประชาชน รวมทั้งทุกส่วนที่มีความเกี่ยวข้องนะคะก็ได้ร่วมกันจัดงานเฉลิมพระเกียรติอย่างยิ่งใหญ่ค่ะซึ่งภาพในงานนะคะท่านผู้ชมก็คงจะเห็นได้ถึงบรรยากาศอันงดงามของงานในวันนี้นะคะผู้มีเกียรติจากนานาประเทศเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งเพื่อร่วมแสดงความจงรักภักดีและถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสสำคัญนี้ค่ะ
ซึ่งในการจัดงานสโมสรสันนิบาตนะครับ รัฐบาลจะมีการจัดงานสโมสรสันนิบาตขึ้นปีละ2ครั้งนะครับ ก็คืองานสโมสรสันนิบาตเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และงานสโมสรสันนิบาตเนื่องในวันฉัตรมงคล โดยมีการเชิญแขกนะครับ หรือว่าผู้ร่วมงานจากหลากหลาย ประเทศนะครับ อย่างเช่นในฐานะพระราชอาคันตุกะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ นอกจากนี้นะครับก็อาจจะมีการจัดงานสโมสรสันนิบาตในกรณีพิเศษอื่นๆด้วย เช่นงานสโมสรสันนิบาตเพื่อต้อนรับประมุขต่างประเทศ ในโอกาสเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะพระราชอาคันตุกะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หรืองานสโมสรสันนิบาตเพื่อเทิดพระเกียรติแด่พระบรมวงศานุวงศ์ที่ได้รับรางวัลในระดับนานาชาติเป็นต้นครับ
ค่ะสำหรับ 10 โครงการนะคะที่รัฐบาลได้ คัดเลือกมาแล้วนะคะเพื่อทำถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะในส่วนของโครงการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเองนะคะก็มีมากมายค่ะเช่นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระราชกรณียกิจด้านการพัฒนาแหล่งน้ำที่ทรงดำเนินตามรอยพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จ พระเจ้าพระบรมชนกนาถนะคะที่ซึ่งน้ำนั้นเป็นปัจจัยหลักในการดำรงชีวิตแล้วก็การประกอบอาชีพของประสบกนิกรโดยทั่วหน้าค่ะเริ่มต้นจากการพัฒนาแหล่งน้ำในหลากหลายรูปแบบมาตั้งแต่ปี 2534 จนถึงปัจจุบันค่ะ โครงการแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตรงที่พระราชทานเมื่อเสด็จพระราชดำเนินไปในพื้นที่ต่างๆ มีจำนวนทั้งสิ้น 61 โครงการใน 12 จังหวัด เรียกว่าทุกภูมิภาคนะคะ จากหมู่บ้านชายขอบบนภูเขาทางภาคเหนือ จดหมู่บ้านใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดเชียงใหม่ ราชบุรี จันทบุรี อุดรธานี ไปจนถึงจังหวัดนราธิวาส เพื่อช่วยพลิกฟื้นชีวิตราษฎร ตามความต้องการของประชาชน และก็ความเหมาะสมของสภาพภูมิประเทศนะคะ ซึ่งโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำรินั้นเกิดขึ้นตั้งแต่ครั้งที่ดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารค่ะ ครอบคลุมตั้งแต่การก่อสร้างอ่างเก็บน้ำฝายแก้มลิง บ่อเก็บน้ำ ท่อระบายน้ำ ระบบส่งน้ำ และการปรับปรุงอ่างเก็บน้ำ ฝายอาคาร บังคับน้ำ ระบบและท่อส่งน้ำ ทำนบดิน การจัดหาน้ำเพื่อช่วยเหลือพื้นที่ การเกษตรและการอุปโภคบริโภคของประชาชนในรูปแบบต่างๆ รวมทั้งพัฒนาพื้นที่ในแบบบูรณาการค่ะ ซึ่งทั้ง 61 โครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำรินั้นนะคะ กระจายอยู่ในทุกภูมิภาค คือภาคเหนือมี 6 โครงการใน 2 จังหวัด เชียงรายแล้วก็เชียงใหม่นะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวม 12 โครงการใน 6 จังหวัด ก็คืออุบลราชธานี มุกดาหาร บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ อุดรธานี แล้วก็สกลนคร ภาคกลางที่จังหวัดราชบุรีรวม 6 โครงการ ขณะที่ภาคใต้เป็นภาคที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานโครงการมากถึง 37 โครงการใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือปัตตานี ยะลา แล้วก็นราธิวาสค่ะ
นอกจากนั้นนะครับยังมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชกรณียกิจด้านการแพทย์และการสาธารณสุขนะครับหนึ่งในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการสาธารณสุขที่แสดงถึงพระมหากรุณาธิคุณโดยเฉพาะผู้ที่ได้รับความทุกข์ยากจากการเจ็บป่วยยากไร้และขาดโอกาสคือโครงการกาญจนบารมีที่พระราชทานพระราชดำริให้ก่อตั้งขึ้นและทรงเป็นประธานจัดสร้างศูนย์บำบัดรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งครบวงจรแห่งแรกในประเทศไทยเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับและเป็นการลดความทุกข์ยากลำบากของผู้ป่วยในการเดินทางมารับการรักษาด้วย และเนื่องจากว่าโรคมะเร็งนั้นเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของไทยและมีแนวโน้มที่คนไทยจะมีโอกาสเป็นมะเร็งมากขึ้น ขณะที่จำนวนผู้ป่วยเองก็เพิ่มมากขึ้นแต่สถานพยาบาลผู้ป่วยกลับมีจำนวนจำกัดทำการดูแลรักษาโรคมะเร็งที่ต้องอาศัยระยะเวลาและความต่อเนื่องไม่สามารถที่จะกระทำได้เต็มที่ และเพื่อให้โครงการกาญจนบารมีดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ และบรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมาย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้คณะกรรมการของโครงการกาญจนบารมีดำเนินการจัดตั้งมูลนิธิกาญจนบารมีขึ้นในวันที่ 15 กรกฎาคม 2540 โดยวัตถุประสงค์ของมูลนิธิกาญจนบารมีนอกจากเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ยากไร้แล้ว ยังเพื่อสนับสนุนส่งเสริมการป้องกันและควบคุมโรคมะเร็ง โดยเน้นการรักษาผู้ป่วยทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ให้ทุนการรักษาและวิจัยเกี่ยวกับโรคมะเร็ง เป็นกองทุนสนับสนุนการดำเนินการกิจกรรมต่างๆ และการพัฒนาบุคลากรของศูนย์ มหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรี สถาบันมะเร็งแห่งชาติ และศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคมะเร็งส่วนภูมิภาคที่อยู่ในความรับผิดชอบ รวมทั้งร่วมมือกับองค์กรการกุศลอื่น ๆ เพื่อสาธารณประโยชน์ โดยปัจจุบันนะครับศูนย์บำบัดรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็ง